ท่านพลตรีวิจักร สิริประสงค์หรือทีมตำแหน่งของท่านตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนะครับ เดี๋ยวเมื่อท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเดินทางมาถึงแล้วทาง ตัวแทนของพี่น้องเกษตรกรนะครับก็จะ มอบก็คงจะไม่ได้ทานข้าวกันนะครับก็คงจะซื้อข้าวจากต่างประเทศนะครับมาทานกันนะครับ ครับตอนนี้ท่าน ก็เพื่อที่จะให้ความสุขกลับมาคืนมาสู่พ่อแม่พี่น้อง ทางธกส.งานต่อครับ
ขอเชิญหมายเลข 4 ที่ช่องบริการ
ทุกท่านด้วยนะครับ
5 ค่ะ
ใช่จะมีเฉพาะในส่วนของสาขาน่านนะครับที่ได้ดำเนินการเรื่องของธนาคารนะครับ ก็ต้องขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงด้วยนะครับ
คณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ ไปเล่าให้ลูกหลานฟังว่าผู้ว่าเล่าให้ฟัง จังหวัดน่านเนี่ยรักษาความสงบเนี่ย จะมีการกักตัวไว้นะครับ ถ้าเจอแล้วจะกักตัวแล้วจะมีการอบรมเพื่อที่จะ เกี่ยวกับฟังเทศน์ฟังธรรมไปในตัว
ส่วนของ ธนาคารนะครับ ภาคส่วนของผู้อำนวยการนะครับ
ขอเชิญหมายเลข 6 ที่ช่องบริการ 4 ค่ะ ขอเชิญหมายเลข 7 ที่ช่องบริการ
อ้าวดีใจก็ลุง
ดีใจมากๆเลยครับ ขอบคุณท่านทหาร ได้มาร่วมประชาชนนะครับขอให้ทหารเนี่ยมีความสุขและความเจริญไปทางหน้านะครับขอให้โชคดีขอทหารเนี่ยเป็นที่ รักของประเทศชาติและ ราษฎรทุกผู้ทุกคนนะครับสวัสดีครับ
แล้วลุงเนี่ยนากี่ให้นะครับ
นะ40 ไร่ครับ
แล้วได้เงินส่วนนี้ลุงจะเอาไปลงทุนทำนาต่อป่ะครับ
ครับต่อครับนาต่อ ข้างไหนชื่ออย่าง
700นะคะนี่700นี่
ข้าวเมืองน่านนี่ทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ400 ไร่ แต่มันจะ ครับจะไปค้อนอยู่ทาง คนมันจะมีพื้นที่ 1,600ครับประมาณ1,000 กว่าไร่ ขายได้เยอะครับขายได้เยอะ
ขอเชิญหมาย
แล้วก็
เทศมนตรีของจังหวัดน่านได้ทราบข่าวว่าท่านวันนี้นำเงินของเทศบาล
แจ้งไปยังเกษตรกรพี่น้องนะครับให้ไปติดต่อ
มาฝากช่วยชาวนาเท่าไหร่ครับวันนี้ครับ
รับเงินกันนะครับ
ครับเงินของเทศบาลเมืองน่านซึ่งเป็นเงินสะสม
ช่วงใน 2 วันที่ผ่านมานะครับทางธนาคารก็ลงมือนะครับ
นะครับในบัญชี เราเห็นว่าเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องชาวนาและสามารถที่จะช่วยให้
ไป พบปะกับพ่อแม่พี่น้องถึง บ้านเรือนนะครับ สถานที่ต่างๆด้วยนะครับ
คสช.
เอกสารให้เรียบร้อยนะครับ
สามารถแก้ไขปัญหาของชาวนาได้โดยการกู้เงินผ่านทางธกส
แล้วก็นัดมาว่าจะมาประกาศคิวนะฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นทางธกสเอง
ซึ่งของน่านเราก็เหลือไม่เยอะแล้วครับเหลืออีก 38 ล้านนะครับในส่วนของจังหวัดน่านนะครับ
ทางเทศบาลก็จะย้ายโอนเงินในส่วนที่เป็นเงินสะสมจำนวน 10 ล้านบาท
ก็พรุ่งนี้ก็อีก 2ล้านนะครับอีก2 ล้าน
ของเทศบาลเข้ามาฝากไว้ในบัญชีของธกส
วันนี้ก็อีก 3.8
เพื่อเพิ่มสภาพคล่องของ
นะครับใน3 ล้าน 3นะครับในส่วน
ธนาคารก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราสามารถที่จะช่วยแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องชาวนา และก็ช่วยให้บ้านเมืองกลับคืนสู่ความสงบโดยเร็ว แล้วก็ให้ทางฝ่ายของราชการของคสช.ได้ช่วยแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนได้อย่างทั่วถึง แล้วก็รวดเร็วและเป็นธรรมครับ
ก็ขอบคุณไปยังเทศบาลเมืองน่าน